สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันนั่นเองค่ะ ในตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึง EP 10 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็คิดว่าเราน่าจะจบตรงที่ฆ่ามังกรเสร็จเนาะ แต่ว่าเราก็คงจะไม่จบง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อกันเรื่อยๆเลย และในวันนี้นะคะ เราก็ว่าเราจะไปบุกปราสาทใต้น้ำกันค่ะ ก็คือ Ocean Monument นั่นเอง นั่นคือชื่อปราสาทของมันเนาะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปบุกปราสาทเนี่ย เราต้องเตรียมยากันก่อน แล้วยาที่เราจะเตรียมก็คือยาหายใจใต้น้ำซึ่งมันใช้ปลาปักกระเป้า ก็คือ puffer fish เราก็ตกปลาได้แค่นี้แหละเนาะ มันแบบเราไม่ได้ทำฟาร์มตกปลาอัตโนมัติ เราก็เลยต้องแบบตกปลาเอาไว้ เราต้องการบางอย่างจากการตกปลานั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาปรุงยากันเลยดีกว่าค่ะ ก็ปรุงที่แท่นนี้ดีกว่า อย่างแรกเลยก็คือ Nether Wart แล้วก็ปลาปักกระเป้า แล้วก็ redstone เพื่อเพิ่มระยะเวลานั่นเอง ก็ใส่ Nether Wart ลงไปก่อน โอเค ได้เป็น potion แบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็ใส่ปลาปักกระเป้าลงไปเลย เพื่อที่แบบว่าจะได้เป็นยาหายใจใต้น้ำนั่นเอง โอเค ตอนนี้เราก็ปรุงเป็นยา water breathing เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็ใส่ redstone ค่ะ เห็นได้ชัดเลยว่ามันเขียนว่า water breathing 3 นาที ถ้าเราใส่ redstone ไปเนี่ย เราจะเพิ่มระยะเวลาเพิ่มไปอีกเลย นี่ 8 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บมาได้เลยค่ะ และนี่ก็คือยาหายใจใต้น้ำของเรา แต่เราจะเอายานี้ไปด้วย night vision เพราะรู้สึกว่าใต้ทะเลเนี่ยค่อนข้างที่จะมืดเลยทีเดียว โอเค อาวุธที่เราจะเอาไปก็จะเป็นดาบ sharpness เนาะ เพราะว่า guardian เนี่ยมันไม่ใช่ undead mob เราก็ต้องใช้ดาบ sharpness นี่แหละในการฆ่ามัน เราเจอปราสาทใต้น้ำแล้วทั้งหมด 2 ที่ เดี๋ยวเราจะไปที่แรกของเรากันก่อน แล้วก็คือการบินไปเลย รอโหลดแป๊บนึง รอโหลดแป๊บนึง เราจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะ โอ้ ทำไมมันไม่โหลดเลยล่ะ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย อยู่แถวนี้จริงๆใช่ไหม แต่ map มันไม่โหลดอ่ะ ทำยังไงดี โอเค กินยา night vision เลย อู้นั่นไง เจอแล้ว อยู่ตรงนั้นนี่เอง เอาละ แล้วเราก็เข้าไป ปราสาทตรงนี้เนี่ย เราไม่ใช่ว่าจะบุกง่ายๆนะ มันค่อนข้างที่จะแบบทำร้ายจิตใจเราอย่างมากเลย อย่างหนึ่งก็คือทำให้เราแบบไม่สามารถขุดบล็อกได้ แต่เราก็จะพยายามขุดแล้วกัน โอเค ยาหายใจใต้น้ำ โอเค กินเข้าไปแล้วก็ดำลงไป อุ้ย นี่ไง เจอแล้ว เจอเอฟเฟกต์ของมัน นี่เลยหนึ่งตัว มันกำลังยิงเรา เราดูก่อนว่าเราจะขุดได้หรือเปล่า เฮ้ย ยังขุดได้ ขุดได้ แหม เอฟเฟกต์ที่มันก็แบบไม่ได้แรงมากขนาดนั้น อุ๊ย อุ๊ย นั่นตัวมัน อ๋อ ขุดช้าแค่เลเวล 3 เอง ไม่ต้องกลัวอะไรมาก นี่เราเข้ามาแล้ว ตีมันเลย ตีมันเลย อู้ อุ้ยทำไมตีแรงจังเลยอ่ะ อุ้ยได้ฟองน้ำด้วย อ๋อ ที่มันตีแรงเพราะว่าเราใส่ปีกยังไงล่ะ เราไม่ได้ใส่ ชุดเกราะ เราก็เลยโดน damage ได้แบบเข้ามาเยอะเลย แล้วเราก็ขุดตรงนี้ มีทั้งหมด3จุด ขุดลงไปเลย ขุดลงไปเลย ในเมื่อมันขุดได้แล้วนะ เราก็ต้องขุดลงไป โดยปกติแล้วอ่ะ ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็จะไม่ขุดกันหรอก ไหนอ่ะ มีตัวนึง ถ้ามันไม่อยู่ตรงนี้มันก็น่าจะอยู่ตรงนี้ อ้าว เอ๊ะ หายเหรอ อย่าบอกนะว่ามีแค่ตัวเดียว เฮ้ย อย่าเพิ่งยิง เท่าที่จำได้ปราสาทนี้เนี่ยจะมี Elder Guardian ทั้งหมด3ตัวค่ะ แต่นี่เหมือนจะไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวเราอ้อมไปทางข้างหลังทางนู้นดีกว่า เผื่อเราจะเจออีก1ตัว นั่นไงเจอแล้ว1ตัว โอ้ยโดนสะท้อน damage ด้วย โอ้ ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดมีชุดเกราะ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนึงเนาะ อย่าบอกนะว่าที่นี่มีแค่2ตัว เฮ้ย ถือว่าดีไหมอะ ก็ดีส่วนหนึ่งแล้วก็ไม่ดีส่วนหนึ่งเพราะว่า สิ่งที่เราต้องการก็คือฟองน้ำ ฟองน้ำก็คือของหายากนั่นเอง เราไม่สามารถคราฟได้ เราต้องหาจากปราสาทนี้เท่านั้น แต่จริงเหรอที่มันมีแค่2ตัวเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เนี่ยเราก็เคลียร์ไปได้แล้ว1ปราสาท เดี๋ยวเราขอหาห้องฟองน้ำกันก่อน ดูซิว่าห้องฟองน้ำมันอยู่ตรงไหน เฮ้ย แต่ว่า ตรงนี้คือทองใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้คือทอง อุ้ย เราไม่ควรขุดตรงนี้ เราควรจะขุดตรงนี้ ติดเอฟเฟกต์นี่ขุดยากมาก ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นทอง นี่ไงทอง เราจะได้ทั้งหมด8บล็อก โอเคค่ะ ทุกคน ตอนนี้สถานะก็หายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานะขุดช้า หายเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับมาตรงห้องตรงกลางนี้ก่อน แล้วเราก็จะมาขุดแบบนี้ ดูว่าจะมีห้องฟองน้ำไหม นี่คือวิธีหาฟองน้ำแบบง่ายๆ ถ้าเราไม่เจอเราก็เปลี่ยนจุด เราจะไม่มีเลยเหรอนี่ แปลว่าที่นี่อาจจะไม่มีก็ได้นะ โอ้โห ที่นี่ไม่มีเลยค่ะ ถ้ามันจะไม่มีก็คือไม่มีเลย แย่จัง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปหาอีกจุดก็ได้ ในขณะที่ยา night vision ยังเหลืออยู่ เดี๋ยวเราจะไปทางนู้น เราจำได้ว่า ตรงนั้นเนี่ยจะมีแบบ Ocean monument อีก1จุดค่ะ เอ๊ะ ทำไมพื้นที่มันไม่ค่อยโหลดนะ หรือว่าเป็นเพราะ Minecraft มันอัปเดตใหม่ รู้สึกว่าจะมีการอัปเดตใหม่มานะคะเนี่ย การอัปเดตครั้งนี้เนี่ย อุ้ย ยาจะหมด อัปเดตใหม่ในครั้งนี้ที่มันอัปเดตเข้ามาค่ะ ก็คือ bundle ที่มีตั้งแต่ 1.17 และ แต่ตอนนี้เนี่ย มันเพิ่งเอาเข้ามาในตัวเกมจริงๆ โอ้โห มืดขนาดนี้เราจะไปมองเห็นไหม ยา night vision ก็มีขวดเดียวซะด้วย เดี๋ยวเราหาที่พักพิงกันก่อนค่ะ แล้วเราจะกลับมากันอีกทีเนาะ อุ้ย นี่ไงเจอแล้ว โอ้กว่าจะเจอ อ้าว <laughs> มาถึงก็โดนคำสาปเลยทีเดียว โอเค กินน้ำยาเลย นี่ ขุดเหมือนเดิม อุ๊ย ซอมบี้ โอ้เราอุตส่าห์กำลังจะขุดได้อยู่แล้ว เฮ้ย เปลือกหอยเหรอ เฮ้ย เปลือกหอยต้องการ ต้องการ นี่ ต้องการอยู่แล้ว เปลือกหอย อุ๊ย ตีแรงอีกแล้ว เราก็ลืมใส่ชุดเกราะอีก แหม ก็แบบเจ็บนะ ไม่ใช่ว่าไม่เจ็บ เฮ้ย ฟองน้ำ3อัน ปราสาทนี้ขอให้มีฟองน้ำนะ ฟองน้ำเนี่ยคือของสำคัญมาก ถ้าเราไม่มีเนี่ย เราก็จะเคลียร์น้ำใต้น้ำเนี่ยได้ยากมากๆ โอเค ห้องนี้จะมีไหมอีกตัวหนึ่งสำหรับ Elder Guardian โอ้ นี่ไง มีจริงๆด้วย โอ้ ตียากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าไปเรายังไม่ได้แผ่นอัปเกรดเลยอะไม่ใช่แผ่นอัปเกรด แผ่นลายชุดเกราะ เราอยากได้แผ่นลายชุดเกราะ ซึ่งมีโอกาส drop จาก Elder Guardian เมื่อเวลาเราฆ่ามันได้ แต่ก็แปลกดีเนาะที่มัน drop ยากมาก แต่ตัวนี้ขอให้ drop นะ ถ้า drop นี่คือของดีเลย แบบลายชุดเกราะที่แบบหาได้จากที่นี่เท่านั้นน่ะ ตัวนี้อาจจะอยู่ข้างนอกก็ได้นะ นี่ไงเจอแล้ว drop ไหมอุ้ย drop ด้วย drop ด้วย drop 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 นี่ไงได้แล้ว เฮ้ย นี่แหละ Smithing Template ของลายแบบอะไรเนี่ย Tri Armor Team หมอ ก็น่าจะใช่ ก็คือเป็นลายชุดเกราะนั่นเอง ต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมารอให้เอฟเฟกต์มันหมดใช่ไหมเนี่ย เอฟเฟกต์คำสาปของการขุดช้า เหลือกี่นาทีแล้ว 2 นาที ก็ถือว่านานอยู่ เดี๋ยวเราตามหาห้องฟองน้ำไว้รอกันก่อนละกัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราไม่เจอห้องฟองน้ำเลยเหรอเนี่ย ห้องฟองน้ำมันจะหายากขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็ไม่ควรหายากขนาดนั้นนะ คือห้องฟองน้ำเนี่ย เรามีโอกาสเจอค่ะ แถมมีครั้งหนึ่งที่เคยเจอห้องฟองน้ำถึง3ห้องเลยทีเดียว เป็นห้องฟองน้ำที่แบบใหญ่ด้วย แต่ว่าเราดวงไม่ดีมากขนาดนั้นเลยเหรอ เราได้ลายชุดเกราะมาก็จริง แต่เราไม่ได้แบบห้องฟองน้ำมาเพิ่มเติมเลยอะ ฟองน้ำเราจะมีใช้แค่5อันไม่ได้ ที่แรกก็แบบว่า Elder Guardian ก็เกิดเพียงแค่2ตัวเอง ที่นี่ก็เกิด3ตัวนะ แต่ว่าไม่มีห้องฟองน้ำ โอ้โห เราต้องไปหา Ocean Monument ที่ใหม่ แต่เราก็มีอีกหนึ่งวิธีที่จะตามหา Ocean Monument เหมือนกัน แต่ก็หวังว่ามันจะไม่พากลับมาที่เดิมก็แค่นั้นแหละ โอเค แต่ตอนนี้เราขอกลับบ้านก่อน ทุกคนคะ เราไป Ocean Monument ทั้งหมด2ที่ใช่ไหม แต่ทั้ง2ที่เนี่ย เราไม่เจอห้องฟองน้ำเลย เราก็ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเพราะอะไร แต่โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะสามารถเจอห้องฟองน้ำได้อย่างแน่นอนค่ะต่อ1ที่ หรือถ้าเราดวงดีหน่อยเราอาจจะเจอ2ห้องในที่เดียวเลย แต่เราไม่เจอเลยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เดี๋ยวเรามาที่หมู่บ้านชาวบ้านเนี่ย เพื่อมาแลกแผนที่กับชาวบ้านกันก็แล้วกัน เราจะได้รู้ว่าสถานที่ต่อไปเนี่ยของ Ocean Monument เนี่ย เราจะเจอห้องฟองน้ำหรือเปล่า อย่างน้อยเนี่ย เราก็ขอให้มีฟองน้ำมาใช้บ้างก็ยังดี โอเค ตัวนี้นะคะก็เป็นแบบว่าตัวที่แบบช่างแผนที่เนาะ อะไรเนี่ย Cartographer ก็เป็นช่างทำแผนที่นั่นเอง เราก็ต้องเอากระดาษมาแลก คล้ายๆกับตัวนี้เลย ก็ต้องใช้กระดาษแลกเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นการแบบ แลกสมุด Enchant เนาะ แต่อันนี้เราเอามาเป็นทำแผนที่ อุ้ยเชือก อ๋อ แกทำหลุดใช่ไหม โอเค ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้เชือกฟรีแล้วเนาะ แล้วเราก็เอามาเก็บตรงนี้ แล้วเราก็ มาตัดต้นอ้อย กำลังจะบอกต้นไผ่เมื่อกี้ โอเค ใกล้จะมืดแล้วเนาะ แต่เราก็ไม่สนเรื่องนั้นค่ะ เราก็จะเก็บ ต้นอ้อยไปเลย เพื่อไปแลกเป็นกระดาษ โอเค เราได้อ้อยมาประมาณนี้ แล้วเราก็เอามาคราฟเลย เราต้องการทั้งหมด 6 กองนั่นแหละ เพื่อที่จะเปิดการแลกไปขั้นต่อไปได้ ไงจ้าชาวบ้าน อ้าว แกอย่าเพิ่งนอนสิ ตื่นก่อน ฉันขอแลกหน่อยนะ แลกมาหน่อย เพื่อเปิดการแลกขั้นถัดไป แลกมาให้หมดเลย นี่ Ocean Explorer Map เราต้องใช้ Emerald แล้วก็เข็มทิศเนาะ แล้วก็มีสถานที่ใหม่ด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปดีกว่า แลกไอ้เจ้านี่ก่อน แต่ก่อนอื่นเราขอมาแลกเข็มทิศกับชาวบ้านตัวอื่นก่อน รู้สึกว่าอันนี้จะยังไม่พอนะ Emerald เปิดการแลกแล้วใช่ไหม โอเค แล้วตัวนี้ล่ะ ไม่ใช่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้นะ ที่แลกเข็มทิศได้ นี่ไง ขอแน่นะ แล้วก็มาแลกกับตัวนี้เลย นี่ Ocean Explorer Map แลกมาเลย เอาล่ะ แล้วเราก็มาเปิดแผนที่ดู โอเค รู้สึกว่ามันจะอยู่กลางทะเลนั่นแหละ แล้วเราต้องหันหน้าไปทางเหนือ ทางนี้คือทางเหนือเนาะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่ามันจะพาไปที่เดิมเหรอนั่น โอ้โห ถ้าพาไปที่เดิมก็คงไม่ได้ห้องฟองน้ำแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปตามหาในตอนเช้า ตอนนี้มันกลางคืนเนาะ เดี๋ยวเราขอนอนก่อน เพราะเนื่องจากว่าเดี๋ยวแฟนทอมเกิด เตียงนอนมีอันนึงพอดี โอเค รู้สึกว่าเหมือนเราจะต้องไปทางนู้นจริงๆอะเนาะ แต่ก่อนอื่น เดี๋ยวเราขอเอา firework มาเพิ่มดีกว่า ก็คือ craft เพิ่มนั่นเอง ปึ๊บ นี่ craft มาให้หมดเลยละกัน เพราะยังไงซะเราก็ได้ใช้งานอยู่แล้ว อ้าว แผ่นอัปเกรด เราไม่ได้จะเอามาใช้ด้วย ไป เก็บไปเลย ทางนั้นคือทางเหนือ เราก็แบบต้องไปทางนี้ โอเค ก็ถือในนี้มือซ้ายไปเลย แล้วก็ บินไปได้เลย ก็รู้สึกว่ามันน่าจะไม่ไกลมาก ก็หวังว่ามันจะไม่ใช่ที่เดิมนะ ขอให้มันไม่ใช่ที่เดิมได้ไหมอ่ะ ถ้ามันเป็นที่เดิมก็แย่มากเลย ไม่อยากให้มันเป็นที่เดิม หนทางดูเหมือนจะไม่ไกลมาก แต่ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นที่เดิมหรือเปล่า ต้องบินกลับมานิดนึง แล้วก็บินไปใหม่ เพื่อให้แมปมันเปิด อุ้ยอุ้ยขึ้นที่แล้วขึ้นที่แล้ว แล้วเราก็บินไป เฮ้ยอาจจะเป็นที่ใหม่ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เฮ้ย map เปิดแล้ว map เปิดแล้ว map เปิดแล้ว ที่ใหม่ใช่ไหม เฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้นะ ที่ใหม่ที่ใหม่ แน่เลย แต่ทำไม map ดาวน์โหลดมันเป็นอย่างนั้นล่ะเอ้ยอาจจะเป็นที่ใหม่ก็ได้ โอ้โหเราเห็นถึงข้างในมันเลยเหรอเฮ้ย เราลงไปได้เลยนะ ที่ใหม่ใช่ไหมโอเคแน่นอนที่ใหม่แน่อย่างนี้ อุ้ย นั่นไง ที่ใหม่จริงๆ โอ้ย Guardian อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งตีฉันโอเคขุดช้าก็เอา หวังว่าจะเป็นที่ใหม่จริงๆเอ๊ะเดี๋ยวนะ อ้าว ทำไม Elder Guardian ห้องนี้ไม่มีล่ะ หรือว่าไปอยู่ข้างล่าง เอ๊ะ ไม่ใช่ตัวนี้ลูกพี่ Guardian ไม่มีอ่ะเอ้าเดี๋ยวเราลืมกินยา แหมเกือบไปแล้ว โอเคถ้าต่อให้ไม่มีแบบ Elder Guardian ห้องนี้แต่ขอให้มันมีฟองน้ำได้ไหม ห้องฟองน้ำเราต้องการห้องฟองน้ำ โอเคตรงนี้ไม่ใช่ ถ้าไม่มีอีกเราก็ไม่อยากหาแล้วนะ ถ้าไม่มีอีกเราก็ไม่อยากหาแล้วนะห้องฟองน้ำน่ะ เฮ้ย เราคงจะต้องไปหาที่ไกลๆเลยอะ ที่นี่คงอาจจะไม่มี มีไหม โอ้โหอย่าบอกนะว่าไม่มีอีกแล้วอะเอ้ยเราจะหายากขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เอานะ ห้องฟองน้ำ ไม่มี ห้องฟองน้ำไม่มีเลยทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะ คือโดยปกติแล้วอะถ้าเราขุดมุมแบบเนี้ยเราจะเจอห้องฟองน้ำแน่นอนค่ะ แต่ว่าที่นี่มันไม่มีเราหา Ocean Monument มาทั้งหมด3ที่แล้วแต่มันไม่มี น่าเศร้าจังเลยอะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้มาเคลียร์ Elder Guardian เฮ้ยอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีด ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหม นี่ ตายไปซะดอกอะไรอ๋อ Prismarine Shard เรายังไม่ต้องการพี่ใหญ่ Guardian โอ้อยู่นี่อยู่นี่ มาเลย Elder Guardian จะหนีไปไหน อย่าเพิ่งฉีดอย่าเพิ่งฉีด เดี๋ยวฟองน้ำ ก็ดีนะที่มันยังได้ฟองน้ำจากนี่แต่ว่า นะเราอยากได้ห้องฟองน้ำมากกว่าเพราะตรงนั้นมันจะเยอะมากแปลว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ย น่าจะแบบบั๊กเหมือนกันหรือเปล่าที่แบบว่า Elder Guardian เกิดไม่ถึง3ตัวอาจจะเป็นบั๊กก็เป็นไปได้ที่ไม่ได้อยู่ตรงนี้ อาจจะอยู่ข้างนอก นี่ไงเจอแล้ว อุ๊ย ตีแรงเหมือนกันนะ นี่ ตายไปซะอุ้ยได้แผ่นนี้มาด้วย อย่างน้อยเราก็ได้ทำลายชุดเกราะเพิ่มเติมทุกคนคะมันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามากๆเราไปหา Ocean Monument ทั้งหมด3ที่แต่เราไม่เจอห้องฟองน้ำเลยสักที่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะมันควรที่จะแบบว่า1ที่เนี่ยมันควรจะมีห้องฟองน้ำสัก1ห้อง แต่เราไม่เจอเลยอะมันเป็นอะไรที่แบบ น่าเศร้าจริงๆ เราแบบผิดหวังมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวเราจะตามหาใหม่เนาะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ SafeJung ด้วยนะคะ เพื่อให้ SafeJung ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เจอกันนะคะ จุ๊บๆ